วิธีการตอบแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก 1 หรือ ITAGC E1 มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ itagc.nacc.go.th ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นให้เข้าสู่ระบบค่ะ โดยการเข้าสู่ระบบเราจะใช้ Username และ Password ที่ทางสำนักงานปปช.จัดส่งให้ค่ะ
ต่อมานะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบได้แล้ว ให้กดเลือกเมนูประเมิน ITAGC E1 ค่ะ
แบบประเมินจะขึ้นมาในรูปแบบลิงก์และ QR Code ท่านสามารถส่งลิงก์หรือ QR Code นี้ให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับโครงการในหน่วยงานของท่านประเมินได้เลยค่ะ
โดยการประเมินมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ โครงการขนาดเล็กที่มูลค่าต่ำกว่า 20-50 ล้านบาท ต้องมีเจ้าหน้าที่ผู้เป็นเจ้าของโครงการ ผู้ดำเนินโครงการ ผู้ประสานงาน และบุคลากรของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง ตอบมาขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 5 คน โครงการขนาดกลางที่มีมูลค่า 50-100 ล้านบาท ต้องมีผู้ตอบขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 10 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารหรือหัวหน้างานที่เกี่ยวข้องกับโครงการที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาคเอกชน ไม่น้อยกว่า 2 คน เจ้าหน้าที่ผู้เป็นเจ้าของโครงการ ผู้ดำเนินโครงการ หรือผู้ประสานงาน ไม่น้อยกว่า 4 คน บุคลากรของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเป็นคณะกรรมการการจัดซื้อจัดจ้าง ไม่น้อยกว่า 4 คน โครงการขนาดใหญ่ที่มีมูลค่ามากกว่า 100 ล้านบาท ต้องตอบมาขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 15 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารหรือหัวหน้างานที่เกี่ยวข้องกับโครงการที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาคเอกชน ไม่น้อยกว่า 3 คน เจ้าหน้าที่ผู้เป็นเจ้าของโครงการ ผู้ดำเนินโครงการ หรือผู้ประสานงาน ไม่น้อยกว่า 6 คน บุคลากรของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเป็นคณะกรรมการการจัดซื้อจัดจ้าง ไม่น้อยกว่า 6 คน
เมื่อท่านกดลิงก์หรือสแกน QR Code แบบประเมินเข้ามาแล้ว จะพบกับหน้าคำอธิบาย ให้ท่านกด เริ่มแบบประเมิน จากนั้นให้กรอกเลขบัตรประชาชน และกดตรวจสอบเลขบัตรประชาชน
การประเมิน ITAGC E1
จะมี 5 ตัวชี้วัด ได้แก่ 1. การต่อต้านการให้สินบน 2. การปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบการเป็นคู่ค้าคู่สัญญาภาครัฐ 3. การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม 4. การให้ทรัพย์สินและประโยชน์ต่างตอบแทนระหว่างหน่วยงานภาคเอกชนกับหน่วยงานภาครัฐ 5. การส่งเสริมวัฒนธรรมการไม่ให้ไม่รับ และมีข้อคำถาม 10 ข้อให้ท่านตอบ โดยหากสงสัยข้อคำถามไหน ท่านสามารถกดติ๊กที่ช่อง แสดงคำอธิบายรายข้อ เพื่อดูคำอธิบายเพิ่มเติมได้ค่ะ เมื่อท่านตอบครบ 10 ข้อแล้ว จะมีคำถามเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของผู้ประเมินให้ท่านตอบอีก 3 ข้อ ได้แก่ ตำแหน่ง เพศ และอายุ เมื่อท่านตอบครบทุกข้อแล้ว อย่าลืมกดส่งแบบประเมินนะคะ
สุดท้ายนี้ หากผู้ใช้งานท่านใดมีความสนใจค้นคว้าข้อมูลที่จำเป็นเพิ่มเติม เกี่ยวกับการประเมิน ITAGC ท่านสามารถเข้าชมหน้าเอกสารดาวน์โหลด อันจะประกอบไปด้วยคู่มือการประเมิน และคู่มือการใช้งานหน้าเว็บ ITAGC และเข้าชมกิจกรรมและข้อมูลน่าสนใจผ่านทางช่อง YouTube ITAGC NACC ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการประเมิน ITAGC ทั้งปีนี้และปีถัดจากนี้ไป ขอขอบพระคุณที่รับชมและสวัสดีครับ